สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราสั่งน้องบอนมา แกะดูว่าจะเป็นยังไงคะ ทำดีมากเลยค่ะเจ้านี้ ทำแน่นหนาดีมากเลยค่ะ ดูสวยมากเลย ดูข้างในจะเป็นยังไง กรรไกรไม่เข้าเลย ค่ะ เขาทำแข็งแรงมากเลยค่ะ อ๋อ ข้างในก็แข็งแรงดีนะคะ ทำดีมากเลยค่ะ แน่นหนาดี น้องไม่เป็นไรค่ะ น้องสดชื่นดีมากเลย อันนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ เราเพิ่งได้มาต้นแรกนะคะ บางเจ้าก็ทั้งหักทั้งช้ำมา นี่คงเป็นมืออาชีพละมั้งเนี่ย ไม่ใช่มือสมัครเล่นนะคะ ถ้ามือสมัครเล่นทำมักง่าย โอ้ย แกะออกมาหมดกำลังใจเลย แต่นี่ ทำดีมากเลยค่ะ นี่เอง นี่ค่ะ โอเคแล้วค่ะ ค่ะน้องน่ารักมากเลย เมืองเกาะเกร็ดนะคะ สมาชิกใหม่เรา แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ